เธอทำฉันพากนะครับ
เอาเด้อเด้อเอาเด้อ
อันนี้คือเกม เธอทำฉันพากนะครับ
ใส่ยงตัวยงที่ภาคอ่ะ
อายยงผักก่อน
เดี๋ยวเด้อที่ภาคภาคได้ดีนะ
ก็คือ จะให้แม่กับป้าเอ่อเฮ็ดท่าทางผู้หนึ่งเฮ็ดท่าทางเฮ็ดรอบหนึ่งก่อนแล้วก็เฮ็ดอีกรอบที่สองก็ให้จ้างให้จ้างให้คน
ยังไงออกยังไงภาคจะเฮ็ดให้เบิ่งก่อนล่ะเนาะรอบสองเออ
แม่จะให้คนพาก แม่แม่
กติไก่
กติกา
<laughs> กติกาของเกมนี้ก็คือ ให้อีกคนหนึ่งทำท่า และอีกคนหนึ่งลงเสียง เรามาดูกันว่ากติกาง่ายแค่นี้สองยายจะทำได้หรือไม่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 
เอาเอาเอามาไว้เอาเลยป่ะ
ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดก่อน
ยายวัน
เดี๋ยววันเฮ็ดก่อน
อืม
อายวันเฮ็ดท่าทาง
เดี๋ยวได้ขึ้นกัน กูที่ ปวดแมงถุงกูเปียกเอาไหมเอาไหม ไอ้ยง
เออ
โอ๊ยมันก็ไม่เอาไปละ
นึกนึกว่าจะแม่งกดนึกว่าจะแม่งกดอิ่มลงไปเมื่อกี้เลยแม่
เดี๋ยวไม่ได้นะ เอาจริงเลยนะ เอาจริงนะ
เดี๋ยวมันชัดๆ
ปากเลยเนี่ย ยังวะ
เอาชัดๆเอาชัดเอาไปไปเอาไปเอาไป
น้ำตาไหล
เอาไอ้ยกมาพากแม่
ยัง
เอาเอาให้เบิ่งตัวอย่างเด้อ
รอบแรกรอบแรกก็มาพาเขาจะได้เห็นท่าทาง
เอาเด้อเด้อเอาเด้อ เอามันได้
น้ำตากูไหล
มันจะไม่กดอิ่มลง เอาแม่พาแม่พา แม่พาดูเอาแม่พาแม่พาเอาเอา
เฮ็ดให้มันได้เด้อทาดินะ
เอาไปให้มันพร้อมกันให้มันไปน้ำพาด้วย
เอา ไอ้ยังมีแต่หัวเนาะ
เอากัน
เอาไหมเอาไหมเอาทำไหมเอาทำไหม
เออ
เอามาไม่ไหวเอาเด้อ
โอ้ยพี่เรา
เอาเอาเด้อเด้อมาเด้อได้เด้อทาอยู่เด้อ
เอาอย่าโยกผักอย่าโยกผักอย่าโยกผัก
เอาเด้อมันเด้อ
ว้า เอากลับบ้าน
ว้าเอาอย่าโยกเห็ดทางมาผัก
เออเอามา
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเอาไปมา
ไม่มา เดี๋ยวมันได้เสียงดังๆเลยไหม
เฮ้ย
วางลูกกับบ่ยากพี่จังงันสิมาไทย อุ้ยมาแล้วลูกสาวคนน่ะนั่นน่ะ
อืมรัก
นั่นแม่ข้าวข้าวโพดไหม
เออข้าวต้องกินแหละ โอ้ยเอาเอาเอาเถือดอกสู มันหอยบ่ได้เอาเฮ้ยเฮ็ด
ให้ยกให้ท่าไปให้ป้าภาคนะ
เออ
เอาวะก่อน
แสดงไอ้เบิ้งกันทาแรกก่อน
ทางเดียว
อ่ะสามสองหนึ่ง
อย่าออกเสียงไม่ได้เนาะ
แต่ว่าก็จะออกเสียงว่ะเอาไปเอาไปเข้าไปหนึ่งสองสาม
เออ
เห็นว่าเป็น
เฮ็ดท่ายังก็ได้เฮ็ดยังก็ได้เฮ็ดหน้าท่าท่าเฮ็ดปากเฮ็ดยังเออ
เฮ็ดปากเฮ็ดหยังบ่ต้อง เออบ่ต้องออกมือก็ได้เฮ็ดแต่ปากวะ
เออ
สิเฮ็ด
ขอใหญ่ๆขอใหญ่ๆขอใหญ่ๆใหญ่ๆค่ะชัดๆเฮ็ดอะไรกันอะไรเฮ็ดเลยสามสองหนึ่งไป
อื ม เฮ็ดเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งกันเออเอาบัด
เออ
เอาบัดเอา
เอาไปดิที่นี่เท่านึงนะที่นี่เท่านึงเราจะพาเสียงให้แม่ไปที่นี่สามสองหนึ่ง
เอาเอาตัวจริงบัด เออ ถูว่ากูเห็นนี่อย่าง
อีกเปลี่ยนกันอีกคนละรอบอีกคนละรอบ
เอา เอา
เอาอีกเท่านึง
เงียวกูเล่นสิออกก่อนเลยเด้อ
บ่บ่เฮ็ดท่าทางสิเอาแต่เสียงไป เอาเอา
ก็ยังคนเจ็บท้องเลยนะ
เอาวะเอาวะ
โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณยายสองยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยายก็เป็นบ้า